ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็พบกับพี่หมอน้ำหวานอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้พี่หมอจะเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่องนะคะ ถ้าคุณเลือกเขาเขาจะทำให้คุณผิดหวังไหมนะคะ มาดูไพ่ในหัวข้อนี้กันนะคะ ก่อนอื่นบอกแบบนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะ พลังงานของไพ่ชุดนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ ฟังดูและลองเอาไปเป็นแนวทางนะคะ ค่ะ มาดูกันเลยเดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้ทั้งหมดนะคะสิบใบนะคะ ไพ่ใบแรกเขาเป็นยังไงบ้างนึกถึงคนนั้นไว้ว้าวขึ้นไพ่ราชาเขาค่อนข้างดีทีเดียวเขาเป็นแบบ ไพ่ใบนี้นะ King of the Pentacle เขาเป็นคนที่ทุ่มเทแล้วก็จริงจังแล้วก็ชัดเจนกับคุณมากๆนะพี่หมอบอกเลยนะคะไพ่ใบนี้จริงจังชัดเจนทุ่มเทต้องการเดินหน้ากับคุณแบบ หนักแน่น ถ้าการที่คุณจะตัดสินใจในครั้งนี้พี่หมอบอกเลยว่าคุณไม่ลำบากแน่นอนถ้าคุณเลือกที่จะอยู่กับเขาไพ่สิบถ้วยเขาก็มั่นคงและชัดเจนมากๆนะไพ่ใบนี้นะคะเขาก็มั่นคงแล้วก็ชัดเจนกับคุณมากๆเลยคือไพ่ออกมาพลังงานสองใบนี้คือแบบคุณต้องการอะไรคือเขาตามใจคุณหมดอยากได้อะไร ให้ อยากได้อะไรบอก support ช่วยเหลือนะคุณทุกอย่างเลยถือว่าดีต่อใจบ้างนี่ขึ้นไพ่ Page of the Wands บางครั้งเขาก็มี moment ที่เป็นความขี้อ้อนเป็นเด็กนะเขาอาจจะแบบดูเป็นผู้ใหญ่แต่บางครั้งเขามีความเป็นแบบอ้อนเรานิดๆมีความเป็นแบบเออมีความเป็นเด็กมีความน่ารักของเขาแต่ก็เป็นคนที่แบบดูแลแล้วก็เอาใจใส่เราในทุกๆรายละเอียดเลยทีเดียวเห็นไหม ขึ้นไพ่ Lover มาแน่นอนอ่ะเขารักคุณมากๆเขารู้สึกดีเขารู้สึกแบบมีความสุขมากๆที่ได้ดูแลคุณและได้อยู่ใกล้คุณนะแล้วเขาก็พร้อมที่จะแบบประคับประคองแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณแล้วก็การที่ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่แล้วคุณแบบเป็นไปปรึกษาเขาเป็นคนแรกเขารู้สึกดีมากๆนะคะ Page of Pentacle เขาหมายความว่าอาจจะมีการวางแผนเกี่ยวเรื่องการเงินหรือการใช้ชีวิตร่วมกับคุณเลยทีเดียวนะเขาชัดเจนพี่หมอดูจากพลังงานจากห้าใบแรกคุณไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าคุณเลือกเขาและเดินหน้านะคะ นี่เขาเป็น Emperor แปลว่าเป็นสุภาพบุรุษ ที่ดีแล้วก็ดีกับคุณมากๆให้เกียรติคุณทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะคะเขาจะให้เกียรติคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตัดสินใจของคุณเรื่องการใช้ชีวิตหรือเขาจะทำอะไรในแต่ละอย่างเขาจะถามคุณก่อนว่าคุณเห็นด้วยไหมเขาจะไม่เลือกที่จะตัดสินใจโดยลำพังเด็ดขาดเพราะว่าการตัดสินใจนั้นเขาจะคิดว่า เอ่อถ้าคุณไม่เห็นด้วยหรือคุณไม่รับรู้ นะคะเขาจะมีความเกรงใจคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะตัดสินใจนะถือว่าดีต่อใจมากๆนะคะตอนนี้มาดูใบนี้ไพ่ Ace of Swords แปลว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้เก่งนะคะคือเขาเป็นคนที่เวลามีปัญหาอะไรเขาจะไม่หลบหลีกกับปัญหาเขาพร้อมที่จะคุยพร้อมที่จะเคลียร์ไพ่ใบนี้หมายถึงการแก้ไขปัญหาและผ่านไปได้และสำเร็จเขาเป็นคนที่ไม่กลัวปัญหาเขาพร้อมสู้พร้อมแก้ไขมีอะไรเปิดอกคุยกันเลยเพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างถ้าคุยกันได้ไกล่เกลี่ยตกลงกันได้เขาคุยนะเขาก็ดูแล้วเป็นคนที่ไม่ยากนะคะดูนี่ไพ่คิงขึ้นมาแล้ว สามใบเลยนะอันนี้เป็น King of the Cup ไพ่ถ้วยแปลว่าเขาเป็นคนที่เวลาตัดสินใจแล้ว หนักแน่นชัดเจนถ้ารักก็คือรักดูแลเต็มที่ทุ่มเทเต็มที่แต่ถ้าวันหนึ่งเขารู้สึกว่าไม่โอเคกับเรามาถ้าเขาถอยก็คือถอยนะคนเนี้ยเป็นคนที่หนักแน่นเพราะฉะนั้นถ้าเขารักเราแล้วเราก็ต้องทุ่มเทนะคะแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างนะคะอย่าให้มันพลาดเด็ดขาดเพราะเขาถือว่าเลือกคุณมาแล้วแล้วคุณก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นต้องประคับประคองดูแลหัวใจกันไปอะไรเล็กๆน้อยๆต้องใส่ใจรายละเอียดอย่าให้มันพลาดเพราะว่าเรื่องความรู้สึกมันเป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังนะคะทุกคนเห็นไหม ขึ้นไพ่ใบนี้นะคะ Two of the Pentacle ไพ่สองเหรียญนะคะแปลว่าเขาเองอะ ไม่ว่าเขาจะมีข้อเสียหรือมีตรงไหนที่ไม่ดีไพ่สองเหรียญเป็นการหมุนเวียนหรือการปรับเปลี่ยนเขาจะพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะให้คุณชอบเขานะคะเพราะฉะนั้นแปลว่าการที่คุณตัดสินใจเลือกคนนี้คุณไม่ต้องกลัวว่าจะผิดหวังหรือเขาจะทำให้คุณเสียใจค่ะเขาจะประคับประคองแล้วก็ดูแลคุณให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้แล้วเขาก็เป็นสุภาพบุรุษให้เกียรติคุณเป็นอย่างมากนะคะมาดูผลสรุปใบสุดท้ายการพลังงานของไพ่อยากบอกอะไร ค่ะพลังงานของไพ่บอกว้าวขึ้นไพ่หกไม้เท้าคุณจะแบบได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนไพ่ใบนี้บอกถ้าคุณเลือกเขาคุณอยากไปไหนคุณได้ไปคุณอยากมีอะไรเขาจะซื้อให้คุณเขาจะนำมาให้คุณนะคะคุณอยากจะได้อะไรอยากเป็นอะไรเขาจะ support ประคับประคองคุณในทุกเรื่องถือว่าว้าวมากๆนะไพ่ชุดนี้นะคะแปลว่าคุณตัดสินใจเลือกคนนี้ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแล้วก็จะมีความสุขมากขึ้นและคุณจะมีเหมือนใครสักคนที่คอย support คุณอยู่ตลอดเวลานะคะเป็นไพ่ที่ว้าวและดีต่อใจมากๆถ้าใครกำลังตัดสินใจแล้วคบหาใครอยู่และมาเจอไพ่คลิปนี้พี่หมอบอกเลยว่า เดินหน้าได้เลยค่ะและคุณจะได้เจอหนทางความรักที่ดีและดีต่อใจสำหรับคุณนะคะถ้าชอบไพ่ชุดนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะเราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะรักทุกคนขอให้โชคดีนะคะ